สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้กับพบพ้อยายนิวเก่าแล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย ซ้อแอน อรดี พี่น้อง โรงแรมเพิ่น เดอะบอสกรีน พี่น้องจ้ะ เพิ่นก็ปรับปรุงอันที่พัก ร้านอาหารนั่น อยู่ในโรงแรมเนาะพี่น้องจ้า สุดยอดมากพี่น้อง แล้วว่าเพิ่นสร้างออกมาใหม่งามงามพี่น้อง อันซ้อแอนลาวก็ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ตื่นเต้นพี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า ห้องอาหารนั่น อยู่โรงแรมเพิ่นพี่น้อง เดอะบอสกรีน ที่พักมหาสารคาม โรงแรมของแอนบอย พี่น้อง อันเอฟซีท่านว่า โอ้ น่ารักที่สุดเลย สุดยอดมากพี่น้อง เอฟซีก็คอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ ขออนุญาตบอสบอยกับซ้อแอนอ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้อง สวยมากค่ะ สวยงามมากจริงๆ พี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า บอสบอยกับซ้อแอนคือแบบ โอ้ย ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า สวยงาม แม่จะต้องหาโอกาสไปเยือนสักครั้ง ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองเฮงๆ ปังๆ นะคะ อลังการมากค่ะพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆ พี่น้องจ้า ว้าว สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า สวยงามค่ะ ยายนิวก็เอาภาพมาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง สวยงามมาก มีโอกาสจะแวะไปเยี่ยมนะคะ เพราะว่าโรงแรมมันของบอสบอยกับซ้อแอนเนาะพี่น้องจ้า อยู่มหาสารคาม โอ้ย เดอะบอสกรีน คือสุดยอดมากจริงๆ ค่ะ พี่น้อง เอฟซีเพิ่นก็คอมเมนต์ชื่นชมยินดีในความมันเจริญรุ่งเรืองของธุรกิจของบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้องจ้า เป็นธรรมชาติสวยหรู ดูแพงมากค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องจ้า สวยแบบธรรมชาติมากๆ เลยพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ ว้าว สวยงามมาก รอไปเช็คอินแน่นอนค่ะ แม่นพี่น้องมีโอกาสผ่านไปทางอันมหาสารคามก็ไปเช็คอินโรงแรมบอสบอยกับซ้อแอนเด้อพี่น้อง สุดยอดจริงๆ สามีภรรยาคู่นี้ทำงานเก็บเงินไม่ยุ่งหรือทำลายศีลห้า ซื่อสัตย์ คือความเจริญรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยค่ะ คือสุดยอดค่ะพี่น้อง เฮ็ดได้แล้วก็เก็บ โอ้ย สุดยอดค่ะ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้า ว้าว สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ คู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมี ซัพพอร์ตซึ่งกันและกัน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ รอเช็คอินค่ะ เดอะบอสกรีนโฮเทล มหาสารคาม ว้าว พี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า งามคัก ได้ผ่านไปกับไปพักไปแวะ สุดยอดมากจริงๆ พี่น้อง รอเช็คอินคือเพิ่นว่าล่ะ สวยงามมากมาย ขอให้มีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะ ขอให้กิจการมีแต่เจริญรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะ พี่น้อง สุดยอดมากอีหลีพี่น้องจ้า สวยงามคัก น้ำพักน้ำแรง บอสบอยซ้อแอน โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง ถึงเฮ็ดถึงเก็บ ทำงานตลอด เก็บเงินสร้างธุรกิจ ในวันข้างหน้าสุขสบาย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยจ้า พี่น้องจ้า ดีใจกับเพิ่นพี่น้อง ขอให้บอสบอยซ้อแอน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย